สวัสดีค่ะ Aom Diary นะคะ วันนี้เราจะมาแกะถุงเจ้านี่กันค่ะ PUUR pauze นะคะ Snack นะคะ เป็นอาหารที่ เอ่อ เป็นอาหารที่ใช้ผสมกับอาหารหลักเนาะ เพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับอาหารของแฮมสเตอร์นะคะ ในนี้ก็จะมีอ่ะโปรตีน สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ fat อยู่ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไฟเบอร์อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อ ตัวนี้เขามีเขียนบอกตรงนี้เลย อาหารสำหรับสัตว์ฟันแทะเนาะ ก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแฮมสเตอร์อย่างเดียว เป็น เอ่อ สัตว์อื่นที่ทานอาหารได้หลากหลายนะคะ ก็จะมีทั้งข้าวโพด ผัก ผักชีฝรั่ง ชิ้นแตงกวา พริกหยวกดาวเรือง เนาะ ความหลากหลายเขาคงจะสูงมาก อันนี้มาในถุง ถ้าจับจับดูก็คือซิปล็อกกันแหละ มาตัดเลยแล้วกัน ตัดแล้วนะ ตัดแล้วนะ มีป๊อปคอร์นด้วย นี่น้องเลียว น้องเลียวอย่ายุ่ง อ่า ถุงซิปล็อก ซิปล็อกไหม ซิปล็อกจ้า โอ้ย ซิปล็อกฝั่งเดียวอย่างนี้ อ่า เห็นไหม เห็นไหม เขาจะมีพวกดอกไม้เยอะ ป๊อปคอร์น เดี๋ยวเทให้ดูดีกว่า ขอหยิบไอ้นี่แป๊บหนึ่ง เทให้ดู ปิดปากก่อน หยิบกล่องแป๊บหนึ่ง หยิบกล่องแป๊บหนึ่ง น้องเดียวไม่เอานะคะโอเค มาเทให้ดู น้ำหนักเขาอยู่ที่ อันนี้ได้ทั้งแฮมสเตอร์ กระต่าย สัตว์ฟันแทะทุกอย่างอะ น้ำหนักเขาอยู่ที่ เจ็ดร้อย กรัม เจ็ดร้อย กรัมเนาะ เทให้ดู โอ้ มีดอกดาวลงดาวเรือง อันนี้เพื่อเพิ่มความหลากหลาย โอ้ยยังไม่หมดเลย โอ้โห เยอะมาก เยอะมากทุกคน เยอะมาก นี่มีลูกเดือยด้วย มีลูกเดือย มีดอกไม้ มีแบบ อ่า อย่างนี้ด้วย อ่า ก็จะได้ยินเสียงปอมออมร้องเป็นระยะระยะ อ่า นี่เป็นมีดอกไม้ ถือว่าอันนี้หลากหลายมากธัญพืช เนาะ เอาไปผสมพวกแลบบอกก็เพิ่มสีสันในการทานให้น้องได้นะคะ เดี๋ยวใส่ให้เต็มก่อน จะได้ปิด ปิดกล่องนี้ ไม่รู้ลูกสาวจะร้องหาอะไร ร้องจะออกมาเล่น โอเค คลิปนี้ นี่พอแล้ว คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ให้ดูว่าหน้าตาของเจ้าอาหารมันเป็นยังไงนะคะ มีผักอบแห้งนี้ด้วย โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ